สวัสดีครับ วันนี้ผมนายธีธัช รัตนวรากรนะครับ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระหว่างการออกตัวในการวิ่งนะครับของผมและนักกีฬามืออาชีพนะครับ ครับนี่ก็เป็นคลิปตัวอย่างการออกตัวในการวิ่งนะครับของผมเองนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นคลิปในการออกตัวของผมนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือและคลิปออกตัวของนักกีฬามืออาชีพนะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับ โดยที่เรานะครับจะเริ่มจากการสตาร์ทนะครับในการวิ่งนะครับ จนเราวิ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นซีนแรกนะครับซีนการออกตัวนะครับ โดยที่มองจากไกลๆแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนขาและส่วนหัวนะครับที่แปลกไปจากนักกีฬามืออาชีพนะครับ โดยที่ส่วนขานะครับของผมนะครับ ก็จะวางห่างกันเกินกว่าที่นักกีฬามืออาชีพเขาวางนะครับ โดยที่เท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ วางห่างกันมากเกินไป และส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวของนักกีฬามืออาชีพนะครับ ก็จะก้มลงกดลงไปมองที่พื้นนะครับ ของผมนะครับก็จะเงยมาเยอะกว่านักกีฬามืออาชีพนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก็วางเท้านำเท้าตามนะครับ ให้ไม่ใกล้ไปหรือว่าไกลเกินไปนะครับ แล้วก็การกดหัวนะครับ น่าจะต้องก้มลงไปมากกว่านี้นะครับ เพื่อการออกสตาร์ทที่ดีแล้วก็เพิ่มสมดุลของเรานะครับ ซีนที่สองนะครับก็จะเป็นซีนการเริ่มออกตัวเลยนะครับ โดยที่จะเห็นได้ชัดเลยว่าหลังของนักกีฬามืออาชีพนะครับ ก็จะเป็นแนวตรงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ส่วนของผมนะครับก็จะมีการแอนหลังเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนแขนนะครับของนักกีฬามืออาชีพนะครับ ก็เริ่มเหวี่ยงแขนเลยนะครับ แล้วก็ของผมยังไม่ได้เหวี่ยงแขนเลยนะครับ ส่วนขานะครับก็จะมีการยกขาขึ้นมานะครับของผม ส่วนนักกีฬามืออาชีพนะครับ ขาเขายังยังไม่ยกนะครับ แล้วก็ส่วนหัวนะครับ ของนักกีฬามืออาชีพก็จะมีการก้มไปมากกว่าของผมนะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นซีนสุดท้ายนะครับ ซีนตอนกำลังวิ่งนะครับ โดยที่เรานะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่านักกีฬามืออาชีพนะครับ ก็จะแกว่งแขนนะครับ ไปจนสุดแขนเลยนะครับ โดยของผมนะครับ ก็จะแกว่งน้อยกว่ามากๆเลยนะครับ กว่านักกีฬามืออาชีพนะครับ ส่วนแขนซ้ายนะครับของนักกีฬามืออาชีพนะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่หูนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการแกว่งในรอบถัดไปนะครับ ส่วนของผมนะครับก็อยู่ที่บริเวณหน้าอกนะครับ โดยวิธีการแก้ไขนะครับ โดยการให้ผมนะครับแกว่งแขนให้มากกว่านี้นะครับ โดยการเป็นการเหวี่ยงแขนนะครับ เพื่อให้เราวิ่งได้รวดเร็วมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ส่วนขานะครับ ขาของนักกีฬามืออาชีพนะครับ ก็จะเหยียดตรงนะครับในขาซ้ายนะครับ แล้วก็ขาขวานะครับ ก็จะเป็นประมาณเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ โดยของผมนะครับก็ขาซ้ายนะครับก็ยังไม่เหยียดตรงจน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ส่วนขาขวานะครับก็ยังไม่ เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขนะครับ ปรับให้ขาเหยียดตรงนะครับ โดยที่จะทำให้เรานะครับสปริงตัวไปด้านหน้าให้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ อาจารย์และเพื่อนๆนะครับ ที่มารับชมทุกคนนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ